วันนี้ก็มานะครับเจียจานแบบโบราณ แบบโบราณนะ จับคอม้าครับแน่นอนนะครับแน่นอนก็ เจียทีสองฝั่งเลยนะสองใบมีดนะครับ สองใบมีดอันนี้ใบมีดในนี่ใบมีดนอก จับคอม้านะครับข้อดีก็คือว่า ต่อให้ลูกปืนหลวมนะคันชักหลวมก็เจียได้นะครับเพราะว่าเราจับคอม้าครับ แล้วก็ข้อดีก็คือว่า เจียกี่ครั้งก็ได้ครับ มันก็แค่ผิวๆนะเจียกี่ครั้งก็ได้ เพราะมันแค่100 รอบนะ100 รอบหยาบเป็นเส้นนะครับเบรกมีประสิทธิภาพนะแต่ถ้า รุ่นใหม่ๆก็300 รอบไม่ได้นะ300 รอบ3 นาทีเสร็จไม่ได้เพราะว่ามันจะมันนะ เบรก3 วันก็ มันแล้วครับ แต่อันนี้ข้อเสียคือนานนะครับ ก็ ถ้าเป็น เจียโต๊ะเจียแท่นก็3 นาทีเสร็จแล้ว4 ล้อครึ่งชั่วโมงเสร็จไปแล้วแต่ถ้า เจียจับคอม้าโบราณนี้ก็ ครึ่งค่อนวันนะครับ บางทีบางจาน บางทีบางคันนะคดนะคดเยอะก็ ไล่3 4 5 รอบนะครับว่าเพราะมันค่อยๆเลียนะครับ100 รอบค่อยๆเลีย ล้อนึงก็บางทีเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงนะ บางทีก็ คันนึงก็8 โมงเช้ากว่าจะเสร็จก็5 โมงเย็นนะ แต่ถ้าคดไม่เยอะก็จะไวนะก็ประมาณล้อละชั่วโมง แต่อันนี้ ก็ ข้างในมันโบกค่อนข้างเกิน ข้างในโบกเยอะนะข้างในโบกเยอะแต่ข้างนอกก็ ไม่เท่าไหร่นะ แต่ข้างในโบกหนักนะก็แฟดแฟดแฟดนะ ก็ถ้าใครมีเวลาก็เจียอย่างนี้ครับไม่กินจานนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกทุกครั้งนะครับสามารถจะเจียอย่างนี้ได้แต่ก็อยู่ที่ช่างนะครับต้องค่อยๆเลียนะครับไม่ใช่ไปกินลึกนะครับ เพราะอันนี้ มันสามารถปรับ กินผิวๆได้นะครับไอ้รุ่นจับหัวม้านี่กินผิวๆได้ แต่ถ้าเป็นโต๊ะเป็นแท่นมันจะกินผิวๆอย่างนี้ไม่ได้มันจะลึกนะครับก็เจีย ไอ้พวกนั้นไวนะ3 นาทีเสร็จแต่ข้อเสียก็เจียครั้งสองครั้งสามครั้งจานบางเปลี่ยนจานอันนี้เปลี่ยนผ้าเบรกทุกครั้งสามารถเจียได้ทุกครั้งมันแทบจะเท่าเดิมนะครับกินแค่ผิวๆนะ แต่ข้อเสียนานนะนานแต่นิ่งนะครับนิ่งกว่าเยอะเพราะว่า ถ้ารุ่นอื่นรุ่นใหม่ก็จะจับคอม้าหมดนะ จับคอม้าปีเดียวลูกปืนหลวมมันก็ เวลาเจียมันก็ความแม่นยำจะน้อยครับจะได้แค่ประมาณ 80% นะ 20% ปลายมันก็จะโบก แต่นี้ต่อให้ลูกปืนหลวมยังไงก็ มันก็เที่ยงนะครับเพราะว่าคอม้าเราจับคอม้าเลยนะ จับคอม้าอันนี้แน่นอนนะ ไอ้นี้ลูกปืนหลวม ลูกหมากคันชักแหลกหลวมก็สามารถเจียได้นะเพราะว่า เราจับคอม้าแต่ข้อเสียก็คือใช้เวลานะ ใช้เวลาเป็นวันนะแต่ส่วนมากก็ เขาใช้ เขาเจียกันก็ประมาณ 2 อาทิตย์เขา turn แล้วครับ turn ไปโต๊ะเป็นแท่นนะครับเพราะมันช้านะครับ เพราะนี่เป็นนานครับ ถ้าเป็นโต๊ะเป็นแท่นนี่3 นาทีเสร็จนะ4 ล้อครึ่งชั่วโมงได้ตังค์ไปแล้วครับแต่นี่ ล้อตั้งเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ยังไม่เสร็จนะ4 ล้อก็ล่อเป็นวันครึ่งวันครับกว่าจะได้เงินแต่ก็ข้อดีก็นิ่งเลยครับนิ่งแล้วก็ไม่กินจานนะ เพราะว่าส่วนมากลูกค้าก็มาจาก โรงกลึงก็มาจากร้านใหญ่ๆก็300 รอบทั้งนั้นนะครับ เงานะครับเงาแต่3 วันลื่นเบรกไม่อยู่อะ